เราก็มาดูกันต่อนะคะ ในหัวข้อเทคนิคและเครื่องมือในการพัฒนาระบบงาน นักวิเคราะห์ระบบนอกจากจะต้องทำความเข้าใจกับการดำเนินงานทางธุรกิจแล้ว ต้องรู้จักการใช้เทคนิควิธีหลายแบบ เช่น การสร้างแบบจำลอง การสร้างต้นแบบ การใช้เครื่องมือช่วยในการออกแบบ เพื่อการวางแผนออกแบบและติดตั้งระบบสารสนเทศ อีกทั้งต้องทำงานได้ในสภาพแวดล้อมเป็นทีม เพื่อรับข้อมูลทั้งจากผู้ใช้ ผู้จัดการ และผู้ปฏิบัติงานด้านไอที นำมาออกแบบให้สอดคล้องและแสดงเป็นภาพของงานออกแบบให้เห็นอย่างชัดเจน มาดูตัวแรกแบบจำลอง Modeling การสร้างแบบจำลองเป็นการนำเสนอความคิดหรือกระบวนการในรูปแบบของภาพ ตามที่ได้ทำการวิเคราะห์และออกแบบไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการทดสอบ การแก้ไข และสามารถ ให้คำอธิบายระบบสารสนเทศได้อย่างชัดเจนขึ้น ระบบแบบจำลองทางธุรกิจ Business Model หรือแบบจำลองความต้องการ Requirement Model จะแสดงถึงการทำงานของธุรกิจ ที่ระบบสารสนเทศต้องให้การสนับสนุน แบบจำลองข้อมูล Data Model จะอธิบายถึงโครงสร้างข้อมูลและการออกแบบ แบบจำลองแบบเชิงวัตถุ Object Model จะอธิบายถึงวัตถุที่เป็นที่รวมของข้อมูล และมีการประมวลผล แบบจำลองเครือข่าย Network Model จะแสดงภาพของการออกแบบและโปรโตคอลที่เชื่อม โยงในการสื่อสารทางไกล แบบจำลองการประมวลผล Process Model จะอธิบายถึงตรรกะและการประมวลผลของระบบ สำหรับนักเขียน โปรแกรมเพื่อนำไปใช้กับพัฒนาโปรแกรมต่อไป การสร้างแบบจำลองเกี่ยวข้องกับ เทคนิค มีหลายอย่าง เช่น แผนภาพกระแสข้อมูล Data Flow Diagram Use Case Diagram และ UML ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อๆไป ต้นแบบ การสร้างต้นแบบ Prototype เกี่ยวข้องกับการสร้างงานในเบื้องต้นของระบบสารสนเทศและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง หากเปรียบกับโรงงานผลิตเครื่องบิน ต้องทำการทดสอบชิ้นส่วนที่ออกแบบมาใหม่ โดยใช้ลมในช่องอุโมงค์ก่อน ต้นแบบ จะช่วยทดสอบแนวคิดของระบบงาน และเป็นการตรวจสอบ Input Output และส่วนต่อประสานงานผู้ใช้ User Interface ก่อนที่จะตัดสินใจผลิตในขั้นสุดท้าย โดย ต้นแบบสามารถนำไปพัฒนาเป็นระบบงานได้จริง ซึ่งจะเห็นว่าช่วยให้การพัฒนาระบบงานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาก็คือวิศวกรรมซอฟต์แวร์ช่วยการพัฒนาระบบ วิศวกรรมซอฟต์แวร์ช่วยการพัฒนาระบบ หรือเราเรียกว่า Computer Aided System Engineering เรียกว่า CASE เป็นเทคนิควิธีใช้โปรแกรมที่มีความสามารถสูงเป็นเครื่องมือ เรียกย่อๆว่า CASE Tool เพื่อช่วยนักวิเคราะห์ระบบพัฒนาบำรุงรักษาระบบสารสนเทศ โดยมองเห็นกรอบของการพัฒนาระบบงานทั้งหมด แต่เดิมมีการแบ่ง CASE Tool ออกเป็น 2 กลุ่ม คือ Upper และ Lower โดย Upper CASE Tool จะช่วยในการสร้างแบบจำลองการประมวลผล และออกแบบระบบงานสารสนเทศในเชิงตรรกะ ส่วน Lower CASE Tool ช่วยในกระบวนการพัฒนา รวดเร็วยิ่งขึ้น โดยทำรหัสต้นฉบับ Source Code จากแบบจำลองเชิงตรรกะให้ แต่ CASE Tool ที่นิยมใช้ในปัจจุบันมักจะรวมคุณสมบัติของทั้งสองกลุ่มเข้าเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกัน CASE Tool เข้ามาช่วยเพื่อเพิ่มผลผลิตด้านไอที ทั้งยังสามารถปรับปรุงคุณภาพของผลผลิต ที่ทำสำเร็จแล้ว นักวิเคราะห์ระบบ System Developer ได้ใช้ CASE Tool ในการตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ของแบบที่ ได้ออกแบบไว้ ช่วยจัดการโครงการที่ซับซ้อนและช่วยสร้างแบบจำลองต่างๆ ได้แก่แบบจำลองทางธุรกิจ แบบจำลองการประมวลผล และแบบจำลองข้อมูล เป็นต้น บาง CASE Tool ช่วยสร้างต้นแบบและสร้างโค้ดโมดูล ให้ด้วย จึงช่วยให้การตัดสินการติดตั้งระบบ การกระทำได้รวดเร็วขึ้น สำหรับ CASE Tool ที่มีชื่อเสียงมาก สามารถ สร้างต้นแบบเพื่อใช้งานจริงได้อย่างรวดเร็ว ได้แก่ Visible Analyst ของบริษัท Visible System ต่อมาก็คือระบบ ความร่วมมือในการพัฒนาระบบ ในอดีตแผนกไอทีเป็นหน่วยงานที่คิดพัฒนาระบบสารสนเทศ โดยติดต่อประสานงานกับผู้ใช้งาน ซึ่งวิธีการดังกล่าวทำให้เกิดช่องว่างระหว่างผู้พัฒนาระบบกับผู้ใช้งานอยู่เสมอ ต่อมาหลาย ๆ บริษัทได้ค้นพบว่าการสร้างทีมพัฒนาระบบงานอันประกอบไปด้วยบุคลากรด้านไอที ผู้ใช้งาน และผู้จัดการ สามารถจะทำให้งานสำเร็จสมบูรณ์ได้เร็วและมีผลงานที่ดีกว่า โดยมี 2 ระเบียบวิธีที่นิยม ได้แก่ Joint Application Development หรือเรียกย่อๆว่า JAD และ Rapid Application Development หรือเรียกว่า RAD ต่อมาก็คือเครื่องมือพัฒนาอื่นๆ นอกจาก Case Tool แล้วนักวิเคราะห์ระบบสามารถใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอื่นในการจัดการและทำโครงสร้างของระบบงานพัฒนาระบบสารสนเทศ เช่น Word Processor Spreadsheet เครื่องมือช่วยสร้างภาพ และซอฟต์แวร์ช่วยในการนำเสนอต่างๆ และที่ได้รับความนิยมมากก็คือ Visio ของ Microsoft สามารถใช้ช่วยในการวาดแผนภูมิต่างๆ เช่น แผนภาพกระแสข้อมูล แผนภาพ กระบวนการทางธุรกิจ หรือแผนภาพผังเครือข่าย เป็นต้น ขอจบในส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ